เลยอะ
เนี่ยพี่น้องดู
เนี่ยรูปหัวใจ
ไอ้หยกไปนั่งตรงหน้ามันดิ
รูปหัวใจ
แล้วก็คุยกับมันดิ <laughs> เนี่ย พี่น้องถ่ายแมวให้ดูเด้อนะ เมื่อวานก็ถ่ายแมวคลิปสั้น ไอ้ตัวไหน ไอ้ตัวไหนปังปัง ไอ้ปังปัง เนี่ยพี่น้องปังปังเนี่ย เนี่ย หมอไปหาหมอเมื่อวานเนี่ย หมอเขาบอกว่าไส้ ไอ้ช่วงก่อนไอ้นั่น หมากัดไง หมากัดไส้ทะลุเลย คิดว่ารักษาไม่ได้ นึกว่ามันตาย แต่เนี่ยไส้มันมากองอยู่ตรงเนี้ยพี่น้องเนี่ย ไปหาหมอเมื่อวานนี่นึกว่าจะไปผ่ามันออกไง จะไปดูดมันออก นึกว่าเป็นเลือดหรือเป็นอะไรคั่งอยู่ หมอบอกไส้กัดหนังเนื้อ ไอ้แผลในมันไม่สนิทเนี่ยพี่น้อง มันโปนี่เห็นไหม ไส้มันมากองอยู่ด้านข้างอะพี่น้อง ถ้าศัลยกรรมก็ 5,000 นู่นน่ะ ยายแก้วมีตังค์ศัลยกรรมเด้อ
แม่ ปังปังมันจะกินข้าว
กินไม่ได้ลูก ไป กินไม่ได้
อันนี้ไอ้อ้วน
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว นี่มาหาไอ้โชคนี่มา ในไอ้โชคมันนอนตูดองดงเลยเนี่ย มา เนี่ย เร็วปังปัง มานี่ ดูมันนั่งมองพี่น้อง มานี่มา เร็วๆ มานี่มา ปังปัง มา เออ มา
ไอ้โชคมันนึกว่าแม่เรียกมัน
นี่ ตามเด้อพี่น้อง 502 เด้อ ตามเด้อเนี่ย งวดเนี้ย ตามมันใหม่เด้อ งวดที่แล้ว โอ้ย ยายแก้วเอา 8 ใส่สักหน่อยก็ไม่ได้ แหม ยายแก้วหรือ ยายแก้วโง่หลาย ไปอุ้มมันดิ อุ้มมันดิ อุ้มมันไปนั่งตรงนู้นดิ เนี่ย อุ้มมันไปนั่งตรงนู้น มันก็นอนอึ้งตึ้งอย่างเงี้ย มันออเซาะ เนี่ย มันออเซาะ สองตัว เอานอนเลย เออ
ปังปัง ปังปังหันฝั่งนี้ ปังหัน ลง ขึ้น ฝั่งนี้ <laughs> เงา
ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นโรคเป็นภัย ไอ้ตัวนี้หมาไม่กัดเนี่ย เขาบอกให้ไปฉีดวัคซีนกัน ไอ้กันอะไรนะ ยายแก้วยังไม่ได้ไปฉีดให้มันเลย แต่ข้างบ้านตายหมดเลยพี่น้อง ข้างบ้านห้าตัวตายเรียบเลย แต่ของยายแก้วไม่ค่อยลงบ้านไง แต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาไอ้เชื้อโรคมาจากแม่มันเปล่า แม่มันลงบ้าน ยายแก้วนั้นไปฉีดวัคซีนให้ เนี่ย สงสารตายเลยถ้าเป็นอะไรอะ เนี่ย ไอ้นอนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ปังปังเนี่ย ปังปังนี่ยายแก้ว
ถูกกัดสองรอบเลย
ปังปังนี่ยายแก้วมักพิเศษเลย แต่ว่าหมามันกัดจนเละเลนหมดไง มันฟื้นตัวมาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเนี่ย หมามันกัดจนพี่น้องเอ้ยเละบดเนี่ย ด้านนี้ก็ทะลุบดเนี่ย ด้านปอดเนี่ย กัดปอดทะลุ กัดด้านข้างไส้ทะลักออกมานั่นน่ะ หมอก็เลยทำได้ มันก็เลยมากองอยู่ด้านข้าง หนังข้าง มันเลยไม่หายให้ มันเลยไม่หายก็เลยได้ประมาณนี้
อะไรนี่มันไม่โชค
ฮะอันนี้มันไอ้โชค
นี่มันน้องโชค
มันมานอนอุกตุกอยู่เนี่ยไอ้โชคอ่ะ บายบายกันดิ